กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทิมพิธาเคลื่อนไหวแล้วหลังก้อยนัตตี้ดรีมสวมเสื้อดำชุมนุมแสดงจุดยืน ต้องบอกว่าล่าสุดทิมพิธานั้นได้เคลื่อนไหวแล้วหลังก้อยนัตตี้ดรีมสวมเสื้อดำร่วมชุมนุมแสดงจุดยืนหลังชวดนายก วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องกรณีหุ้นสื่อ ไอทีวี ของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และมีมติตามเสียงข้างมาก 7-2 มีคำสั่งให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยก่อนในเวลาต่อมาพิธาหมดโอกาสเป็นนายกหลังรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อซ้ำ หลังจากนั้นมวลชนส้มจำนวนมหาศาลก็ได้ปักหลักอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยภายหลังที่ประชุมรัฐสภาปิดประตูเก้าอี้นายก พิธาลิ้มเจริญรัตน์และศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสขณะที่ 3 ตัวท็อปวงการก้อยนัตตี้ดรีมได้มาร่วมกิจกรรมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยการแต่งกายชุดสีดำหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ทิมพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสขอบคุณทีนิวค่ะ